วันนี้บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงานะครับโค้ชปอนเป็นไงเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ผมว่าเราต้องมันไม่ได้ครับเรือ
เออด้วยอายุอานามนะ ก็ค่อนข้างที่จะ
มาขึ้นมามาเนี่ยเบิร์ดละเบิร์ดรอบแล้วมา
อยู่ในรุ่นโบราณแล้ว เออเดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างคอนเทนต์นะครับทำสร้างความฮึกเหิมให้กับ
เบลเนี่ยบ่พลาดแล้วโคตรเบลเนี่ยบ่พลาดแล้ว
ฝีพายและกองเชียร์เดี๋ยวเราจะทำเพลงเชียร์โดยใช้ อ่า เอ ไอ ในการทำเดี๋ยวมาลองดูว่าจับเวลาภายในระยะเวลาประมาณ ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง จะทำจบเลยนะทั้งเจนเพลงออกมาแล้วทำ เอ็ม วี ใส่ด้วยจบเลยภายในคลิปเดียว อันดับแรกนะครับเปิด Chat GPT ให้ Data ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรือ เจ้าแม่ตะเคียนทอง กับ จี พี ที ตัวที่ใช้ทำ เอ ไอ ทำเพลง ข้อมูลแล้วเดี๋ยวมาหาข้อมูลของเรือเจ้าแม่ตะเคียนทองกัน หาข้อมูลของเรือเจ้าแม่ตะเคียนทองอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย เดี๋ยวได้ข้อมูลแล้วนะ เดี๋ยวเราจะใช้ จี พี ที แต่งเพลงนะ หาข้อมูลของ เรือเจ้าแม่ตะเคียนทองจากลิงก์ที่ให้นี้ซึ่งเป็น เรือเจ้าแม่ตะเคียนทองเรือประจำอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย ซึ่งมีประวัติโชกโชน ในอดีต คว้าชัยมามากมายหลายสนาม เป็นเรือยาว ขนาดห้าสิบห้าฝีพายคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอศรีเชียงใหม่
อ่าจันเกมสนับสนุนนักได้ปะ
จงแต่งเนื้อเพลง ให้มีเนื้อหาที่ปลุกใจเร้าใจ
ขอบคุณครับโอ้
สำหรับกองเชียร์ให้กองเชียร์ได้เกิดความฮึกเหิมในการเชียร์โดยแนวเพลงให้เป็นแนวเพลงเมทัลนะ
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
เป็นแนวร็อก มี sound ดนตรีที่ปลุกใจ
บุฟเฟ่บุฟเฟ่ปะเนี่ยมาก่อนเลย
และมีท่อนแรปให้เข้ากับยุคสมัย เอ ไอ เจนเนื้อมาให้แล้วนะเดี๋ยวเราจะเข้ามาที่ Suno
น้องเค้กอยู่ทางไปเดือบปะ
เราจะใช้ Suno นะในการจัดการ นะ เราก็ custom ไปแล้วก็ใส่ lyrics ลงไปเนื้อร้องอาจจะแก้ไขนิดหน่อยนะ
เยี่ยมสุดยอดดี
อันนี้เรามาทำใน Suno เสร็จแล้วนะเราก็ปรับแก้ไขเนื้อเพลงที่ได้จาก Chat GPT มาแล้วก็ปรับ prompt เดี๋ยวเราจะกด gen เลย เอาขวดไม่ติด เอามาแล้ว gen แล้ว รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราได้เวอร์ชันนี้แล้ว อ่า gen ออกมาด้วย AI แล้ว เดี๋ยวเราจะโหลดลงมาแล้ว mastering ต่อ อีกทีหนึ่งให้ sound มันแน่นขึ้นนะ เจ้าแม่ตะเคียนทองเวอร์ชัน นี่เบิกยอดกับโค้ดเกมไหม
และนี่คือเพลงที่เสร็จแล้วนะ ลองฟังกันดูครับผม
เราคือเจ้าแม่ตะเคียนทองลำนี้ไม่ยอมแพ้ใคร ทุกพายที่จ้วงลงไปใส่สุดใจสุดกำลัง เสียงเชียร์ดังจากฝั่งมาไกลตะเคียนทองก็พร้อมพุ่งทะยานฝีพายใจใหญ่ลุยไปไม่มีคำว่าถอย เจ้าแม่ตะเคียนทองจอยเจ้าแม่ตะเคียนทอง เจ้าแม่ตะเคียนทอง เสียงพายคือพลังเจ้าแม่ตะเคียนทองพายไปไม่มีถอยหลัง สนามไหนก็ไม่หวั่นเราคือเบอร์หนึ่งเรือพายเจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าแม่ตะเคียนทอง เสียงพายคือพลังเจ้าแม่ตะเคียนทองพายไปไม่มีถอยหลัง สนามไหนก็ไม่หวั่นเราคือเบอร์หนึ่งเรือพายเจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าแม่ตะเคียนทอง
แล้วก็เสร็จไปแล้วนะครับ นี่คือตัวอย่างของการทำเพลงประกอบ ต่างๆแบบง่ายๆนะครับ ลองไปนำปรับใช้กันดูนะครับ ไม่ว่าจะใช้ในงาน ของตัวเองนะครับ สะดวกขึ้นเยอะครับผม ใครทำเสร็จแล้วเอามาฟังกันบ้างนะครับ
เจ้าแม่ตะเคียนทอง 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 เสียงพายคือพลังเจ้าแม่ตะเคียนทองพายไปไม่มีถอยหลัง สนามไหนก็ไม่หวั่นเราคือเบอร์หนึ่งเรือพาย